สวัสดีครับแฟนคลับ สิบสอง ราศีครับ มาดูดวงโชคลาภ สิบสอง ราศีกันนะครับ วันนี้เลขนำโชคที่เด่นๆหวยของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตรงกับวันพุธ ขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดปีขานนะครับ <coughs> วันพุธก็ดาวพุธเป็นบริวารนะครับ ทางทักษาดาวราหูเป็นสีนะครับ ดาวอังคารเป็นกาลีนะ <coughs> ส่วนเลขที่เด่นทางโหราศาสตร์นะครับ ดาวพฤหัสเป็นเกษตรนะครับ ดาวพฤหัสเป็นเกษตร ดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรนะครับ ดาวงวดนี้ดาว เด่นน้อยกว่างวดที่ งวดที่แล้วนะครับ และราศีที่ เด่นที่สุดนะครับ นะก็คือราศีพฤษภนะครับ ดาวพฤหัส อยู่ลาภะนะครับ ถ้าดาวพฤหัสใครจรมาเป็นสี มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภนะครับ นอกจากนี้ดาวในเรือนลาภะถึงสามดวงนะครับ สาม ห้า เก้า นะครับ เผลอๆอาจจะมา ตัวใดตัวหนึ่งหรือสองตัวในสามตัวนี้นะครับ และราศีที่เด่นถัดมาก็คือราศี มิถุนนะครับ เพราะมีดาวชุมนุมในเรือนลาภะถึงสามดวงเหมือนกันนะครับ ทั้ง หกแปดศูนย์นะครับ หกแปดศูนย์ อยู่เรือนลาภะนะครับ นอกจากนี้มิถุนยังมีดาวจันทร์กุมลัคนานะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีเหมือนกันนะครับ และราศีที่เด่นอีกราศีกรกฎนะครับ หนึ่งสี่อยู่ลาภะนะครับ มีสิทธิ์ได้โชคลาภจากหนึ่งสี่เหมือนกันนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยนะครับ และราศีที่ เด่น ได้จาก ดวงปทุมเกณฑ์นะครับ จันทร์เป็นสิบเอ็ดกับลัคนาราศีสิงห์นะครับ จันทร์สิบเอ็ดลัคนา ดาวพฤหัสเป็นสี่กับลัคนาคือ ราศีธนูนะครับ ก็เด่นเหมือนกันนะครับ และราศีกุมนะครับ ศุกร์สามนะครับ ถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นนะครับ ก็แล้วแต่โชคลาภแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านนะครับ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะครับ ปีนี้วันพุธเป็นวันธงชัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ ส่วนวันอังคารเป็นวันอธิบดีและวันอุบาทนะครับ เป็นวันที่ไม่ค่อยดี วันพุธถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภกัน พฤหัสเป็นวันโลกาวินาศด้วยนะครับ และอยู่ใน ดาวพฤหัสอยู่วินาศของดวงเมืองและดวงโลก เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นจังหวะบ้านเมืองปั่นป่วนโลกวุ่นวายหน่อยนะครับ โอเคมาดู เลขเด่นๆนะครับ เลขเด่นๆด้านบนนะครับก็มีห้ากับแปดนะครับเป็นเลขเด่นนะครับก็เลือกเอานะครับ นะก็ชอบตัวไหนก็เลือกเอาหรือเอาเฉพาะ ตัวที่ผมวงกลมให้ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเด่นแต่บางทีมันก็ไปออกตัวที่ไม่ได้วงกลมก็มีนะครับก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ บุญวาสนาแต่ละคนนะครับนะก็หมั่นทำบุญกันเยอะๆนะครับเพื่อสร้างบุญบารมี มีบุญถึงจะมีโชคนะครับ ส่วน ด้านล่างนะครับเลขเด่นๆก็มีสามกับแปดนะครับ อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะมาสองตัวก็ได้นะครับ หรือใครมีไหนตัวไหนเด่นก็เอามาประกบเอาเลขเด่นที่ผมให้ไปนะครับ ก็ลองดูก็แล้วกันว่างวดที่ผ่านมาไม่ถูกนะครับไม่เข้างวดนี้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับการ เล่นหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังใช้พิจารณญาณให้ดีนะครับต้องดูงบประมาณในกระเป๋าด้วยนะครับอย่าทุ่มเทมาก เล่นเพื่อความสนุกนะครับเพื่อช่วยลุ้นเพื่อได้ลุ้นมี แล้วก็ช่วยอุดหนุนรัฐบาลนะครับซื้อลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาลกันนะครับ จะได้มีเงินมาพัฒนาประเทศ นะก็เตือนไว้นิดนึงนะครับ ช่วงนี้มีคนมาหลอกมาโกงกันด้าน เล่นหุ้นเล่นหวยออนไลน์เล่นการพนันออนไลน์ทุกชนิดนะครับโอกาสถูกหลอกถูกโกงสูงนะครับ นะที่ผ่านมาก็มีคนมาดูดวงก็ถูกหลอกถูกโกงไปกันเยอะนะครับในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ คน ใจบาปมันก็มาสร้างเวรสร้างกรรมกับคนที่เดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเชื่อใครว่าลงทุนพันได้เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะครับ มันไม่มีหรอกครับนะ อาจจะ มันออยเหยื่อนะครับงวดแรกอาจจะคืนนะครับได้มา ตามที่โฆษณาไว้นะครับพองวดที่สองเราทุ่มมาชวนเราทุ่มให้หนักกว่าเดิมเป็น สองสาม เท่านะครับ ก็อาจจะเจ็บตัวหนักมากขึ้นผลสุดท้ายก็ไม่ได้เงินคืนนะครับเพราะฉะนั้น การเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นการพนันออนไลน์ต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปสุ่มเสี่ยงมากนะครับเงินทองหายากนะครับ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับหน้าที่ของเราต้องทำมาหากินนะครับหา หาทำอาชีพสุจริตนะครับ การเสี่ยงก็ขึ้นแล้วแต่โชคลาภแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนบางคนจัดลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับบางคนซื้อเป็นปึ้งนะครับ ก็ไม่ถูกนะ มันไม่ไม่ไม่ ไม่แน่นะครับบางคนซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เยอะแยะแต่ก็ไม่ถูกบางคนซื้อแค่ใบเดียว กลับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ นะครับ โอเคนะครับก็ ขอให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับไปไหนมาไหนก็ยังต้องระมัดระวังนะครับ ราศีที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพอยู่ก็มีราศีธนูนะครับดาว วินาศไปทับดาวประจำตัวนะครับและดาวอังคารทับราศีมีนก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ราศีเมษกับราศีมังกรเนี่ยนะครับก็ยังมีดาวบาปเคราะห์ทับลัคนาอยู่ยังต้องระมัดระวัง ส่วนราศีกันเนี่ยนะครับก็ระวังมีโอกาสเจ็บป่วยนะครับดาวประจำตัวเข้ามรณะมาเกือบสองเดือนแล้วนะครับ นะก็ไปทับดาวราหูคู่ศัตรูอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันนะครับ นะครับโดยรักและห่วงใยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังนะครับปรารถนาปรารถนาอะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังนะครับคิดดีทำดีพูดดีชีวิตจะมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ